หนูก็เป็นนะ
ก็ดูว่ากินนี้อย่างเพราะว่ากินหาหม่องกินกับบ่มี
พวกเรากินอะไรกัน นี่คุณยายพามาเก็บพริกนะคะ
กินมะม่วงกินมะม่วงก็กินทุกมื้ออยู่บ่เป็นบัดมื้อวานนี่มันคือเป็นจัง
พริกคุณยายเยอะมาก เราเก็บกันจนได้เต็มกระป๋องแล้ว นี่คุณยายมีพนักงานเก็บพริกอยู่ข้างหลังตัวน้อยๆ เก็บพริกกันนะ คนเก็บพริกก็กินเผ็ดไม่ได้ <laughs> ได้แต่เก็บ <laughs> ได้แต่เก็บกับได้แต่ออนซอน
ลงเฟซบ่
ฮะ
ลงเฟซบ่
ใช่ ลง YouTube ด้วย
ยายก็เก็บนะ
ได้ไว้เยอะเลยนี่ เมื่อวานก็ถ่าย คุณยายถามว่าลงเฟซบอ ลงหมดทุกอย่างเลย ทุกโซเชียล
ก็เขาไปเก็บเห็ดเขาก็ลง
ใช่
ใน YouTube น่ะในอยู่ Facebook น่ะเขาไปเก็บเห็ดน่ะเขา ถ่ายมาเนาะปื๊ดเป็นตะมันคักตะมันเนี่ย เห็ดปวก
อุ้ย
เห็ดปวกออกน้ำดินซึบลึบอยู่
มันคักแท้เด้อยาย
บ่มันดอกเก็บพริกกับมันเก็บเห็ดนั่นน่ะ
ไป เดี๋ยวสิมารับเด้อสัน
มันบ่มีเห็ดให้เก็บ
สิพาไป อุ้ยที่บ้านหนูเยอะ เห็ดกับแต่ว่าเห็ดกับคนก็เยอะพอๆกัน แต่มีทุกเห็ดเลยนะยาย
แต่บ้านเขาออกโคกนี่มีโคมีโคเห็ดอยู่แต่ว่ามันบ่ทันเขาไปแต่เด็ก
โอ้พุ่นกับไปตะเด็กแต่ตรงโน้น
คนมันเยอะคนมันเยอะกว่าเห็ด
มันปลาหลายทั้งพุ่นน่ะ
อันนี้ป้าว่าหลายป้าหน่อยๆก็มาลุ่มเก็บกันอยู่เพราะวันนั้นแหละได้พุ่นละเล็กน้อยก็เอา
มันม่วนเนาะ
มันบ่ไปเก็บที่เทียหรอกเก็บที่ตลาดเลย
เก็บอยู่ตลาดเลยยายบอก ง่ายดีเนาะ โอ้ยล่วงล่วง เนี่ยแอบเก็บมะเขือเหลืองคุณยายด้วยนะ เก็บทุกสิ่งอย่าง
หลังๆนี่ก็ขายก็ขายไม่ยังก็ขายพอดีก็เลยบ่สนใจ
คุณยายนั่งเก็บเลยนะ
บักพริกเอาไปขายเขาขึ้นมาบักเขือก็คือ
คุณยายนั่งใต้ต้นเก็บเลยนะคะ ดู <laughs> สบายมาก ยายบอกปวดหลังนั่งแล้ว จะเก็บให้เต็มกระป๋องนี้นะคะ ยายหลานเขาเก็บพริกกันนะ แดงเต็มเลย แดงเพียบ มันไม่มีใครเก็บไง มันก็กลายจากพริกสดเป็นพริกแห้งในตัวเองเลย <laughs> ไม่ต้องตาก <laughs> ได้สองเวอร์ชันเลย ดอกก็เต็มต้น แดงก็แดงเขียวก็มี ดีจังเลยอันนี้มีแบบหลายเวอร์ชันมาก
เป็นกุ้งแห้งก็มี
อ๋อ เก็บให้เกลี้ยงเลย แดงๆอ่ะ ดูตายคัก ขอเสื่อมาปูนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ ต้นเนี้ย เด็กน้อยเก็บพริกได้อาศัยนะ ยกขึ้นมา มันอยู่ที่พื้นเต็มเลยค่ะคุณตายค่ะตายค่ะต้นนี้แหละคุณฟ้าเอ้ย
ดกจังเนาะ
ดกมากเลยยาย
บ่เก็บมันจะเสีย
เราเห็นข้างบนนะยายมันแดงๆนะมันไม่เท่าไหร่แต่เรายกที่พื้นขึ้นมานะยายดู
ยายบ่ อัน
หลังหักแน่ยายเอ้ย
ยาย บ่เก็บมันจักเทียเพราะว่าหยังคือบ่เก็บมันน้อยๆเก็บบ่ได้มันขี้คร้านเก็บั
ม นหลายโพด
อีหยังเล็กกระดอกกระแด่ซั่นดอก
หนูจะไม่ปลูกพริกขี้หนูขายอีกอาชีพหนึ่งที่หนูจะไม่ทำหลังจากวันนี้ไป หนูจะไม่เอาอาชีพปลูกพริกขี้หนูขายนะคะ อาชีพนี้หนูขอบายนะยายนะ เปิดเปิดนะ ผลงานเก็บพริกวันนี้นะคะได้1ถัง ได้บักแตงโมน้อยมาด้วย ได้แตงกวามาด้วยข้างล่างมีมะเขือด้วยนะ เขือเปราะเขือเทศ เฮ้ยคุณยายเก็บไม่ทัน ได้มาช่วยวันหนึ่ง ช่วยยายเก็บพริกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว เต็มเลย